ลุยกันต่อครับกับ Active Training นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Active FPV Channel นะครับ วันนี้นะเราจะมา Up Skill กันหน่อยนะครับ กับท่าพื้นฐานนะครับ ใช้ท่าพื้นฐานอย่างไรนะครับ เพื่อให้ทักษะของเราเพิ่มขึ้นนะครับ มีน้องๆหลายคนนะครับที่ลงทะเบียนเรียนออนไลน์นะครับ เรียน Simulate กับพี่ไม้นะครับ เมื่อเรียนจบนะครับ พี่ไม้ก็จะพยายามทำคลิปลำจริงแบบนี้แหละนะครับ เพื่อให้น้องๆสามารถที่จะนำไปใช้งานจริงได้นะสำหรับคนที่เรียนจนถึงบทที่ 6 แล้วจะสามารถ Split S แบบนี้ได้นะครับ Split S นะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ซึ่งในบทที่ 6 นี้นะครับจะประกอบไปด้วยท่า Split S แล้วก็ท่า Yaw Spin แบบนี้นะครับ Yaw Spin นะครับเราจะฝึกทั้งซ้ายและขวาเช่นกันนะ เมื่อสักครู่ซ้ายแล้วนะครับ ต่อไปก็ Yaw Spin ขวานะครับ เป็นการ Yaw Spin 180 องศานะครับ แต่เราก็ฝึกกันจนถึง 360 องศานะ ในบทที่ 6 นะครับ ท่าสุดท้ายที่เราฝึกกันนะครับ นั่นก็คือท่า power loop แบบนี้นะครับ ทั้ง 3 ท่านี้นะ คนที่ลงเรียนกับพี่ไม้นะครับ จะสามารถทำได้ภายใน 10 ถึง 15 วันนะครับ เฉลี่ยนะอยู่ที่ประมาณ 10 วันก็จะสามารถบินแบบนี้ใน Simulate ได้นะครับ จากนั้นนะเราจึงนำทักษะจากการบิน Simulate นะครับ ไปฝึกบินลำจริงกันนะครับ ส่วนท่าทางพื้นฐานนะ เช่น Flip นะครับนะแบบนี้ง่ายๆนะครับ Shoot Roll แบบนี้นะครับ น้องๆสามารถทำได้ตั้งแต่วัน 2 วันแรกของการบิน Simulate อยู่แล้วนะครับ Yaw Spin 360 องศานะครับ วันนี้นะพี่ไม้จะมาแนะนำนะครับการ up skill นะครับ up level กันหน่อยนะครับ โดยการใช้ท่าพื้นฐานเหล่านี้แหละนะครับ เมื่อน้องๆผ่านบทที่ 6 แล้วขึ้นบทที่ 7 นะครับ บทที่ 7 พี่ไม้จะให้shoot ลำแล้วก็ทำท่าทางจากนั้นก็เข้าในช่องแคบ หรือช่องระหว่างต้นไม้แบบนี้ ดูใหม่อีกครั้งนะครับ เราเห็นช่องต้นไม้แล้ว shoot front flip แล้วก็เข้าช่องแบบนี้นะครับ ซึ่งพี่ไม้จะให้น้องๆฝึกนะครับในบทที่ 7 นะครับทำทั้งท่า yaw นะครับ ทั้ง flip ทั้ง roll นะครับจนครบนะครับ เพื่อที่จะให้สามารถแก้อาการลำก่อนที่จะเข้าช่องต้นไม้ได้ คนส่วนใหญ่นะครับก็มักจะเข้าช่องไปก่อน เมื่อพ้นช่องแคบจึงจะทำท่าทางนะครับ แต่ในการฝึกเนี่ยพี่ไม้อยากจะให้เราเนี่ยฝึกการแก้อาการลำ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำท่าทางก่อนนะครับ เพิ่ม skill อีกเล็กน้อย shoot แล้วก็เป็น double นะครับ แล้วก็เข้าช่องไป รอบแรกเนี่ยเราทำเป็นซิงเกิลนะครับ แต่รอบนี้นะเราจะทำเป็น double นะ shoot นะครับ แล้วก็ double นะครับ จะเป็น front flip back flip นะครับ หรือว่า double roll นะครับ ก็คือได้ทั้งหมดนะครับ นั่นคือแบบฝึกหัดในบทที่ 7 นะครับ แต่วันนี้นะเราจะมายกระดับกันอีกนิดนึงนะครับ นั่นก็คือการสร้างท่าทางระหว่างช่องแคบแบบนี้นะ ให้เราทำท่าทางตอนที่เข้าช่องพอดีนะครับ ไม่ใช่เข้าช่องแล้วจึงทำหรือทำก่อนเข้าช่องนะครับ ใจเย็นๆ เข้าแล้วก็ทำให้พอดีนะครับ ซึ่งการทำแบบนี้นะครับ มันจะต้องใช้ไหวพริบนะครับ แล้วก็ความเร็วนะ เพื่อที่จะให้ลำเราเนี่ยมีท่าทางที่สมบูรณ์แบบนี้ตอนที่อยู่ในช่องแคบนั้นๆนะครับ ชูดลำเล็กน้อยนะครับ แล้วก็สร้างท่าทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่า roll ท่า flip ท่า yaw ได้หมดนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับโจทย์ที่เราจะฝึกเลยนะครับ มาดูวิธีการนะ เริ่มต้นนะครับ ให้หาช่องที่กว้างแบบนี้ก่อนดูนะ ต้นไม้2ต้นนี้นะครับ ต้นไม้2ต้นนี้พี่ไม้จะถือว่าเป็นช่องที่เราจะใช้ในการฝึกก่อนนะครับ ให้ฝึกที่กว้างแบบนี้แหละ ใช้ท่าทางอะไรก็ได้นะครับ แต่ให้สร้างท่าทางตอนที่เราอยู่ระหว่าง2ต้นแบบนี้ และสูงจากพื้นนะครับ ไม่เกิน 1-2 เมตรนะครับ หากเป็นไปได้ก็คือให้ต่ำที่สุดนะครับ แล้วก็อย่ากลัวนะครับ การฝึกบินต่ำแบบนี้นะครับ บินแบบนี้นะ ร่วงหล่นนะ ลำเสียหายน้อยมาก skill ทักษะได้สูงมากนะครับ แต่เวลาที่น้องไปบินสูง ตีลังกาสูง หรือ power loop นะครับ เวลาร่วงนะครับ ลำโอกาสเสียหายสูงกว่านี้มากนะครับ นะ บินต่ำแบบนี้ทักษะสูงเสียหายน้อย แต่การที่น้องไปบินสูงทำท่าสูงๆนะครับ อันตรายนะ ทักษะได้น้อยนะครับ แต่ความสูญเสียเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะ และเมื่อเราฝึกในช่องกว้างจนชำนาญแล้ว ก็มาทำในช่องแคบแบบนี้นะครับ ใจเย็นๆนะ ทั้ง flip ทั้ง roll ทั้ง yaw นะครับทำให้ทุกท่านะครับ ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ และเหมือนที่พี่ไม้เคยบอกไว้นะ มันอาจจะไม่สนุกนะ ไม่รู้จะเอาคลิปไปให้ใครดูนะครับ แต่ถ้าน้องทำแบบนี้บ่อยๆนะครับ น้องก็จะสามารถควบคุมโดรนของเราเนี่ยนะ ได้ดังใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเราบินสูงนะ เราจะไม่เจออุปสรรค ไม่เจอสิ่งกีดขวาง ซึ่งมันก็จะไม่ทำให้ทักษะของเราเนี่ยพัฒนาขึ้นได้นะครับ ยกเว้นว่าเราชอบการบินท่องเที่ยว บินชมวิวทิวทัศน์ ไม่ว่ากันนั่นคืออีกหนึ่งประเด็นนะครับ แต่สำหรับใครที่ต้องการพัฒนาศักยภาพของตัวเองให้ดีขึ้น ลองทำตามที่พี่ไม้แนะนำดูนะ ได้ผลอย่างไรนะครับ ก็มาแชร์มาแบ่งปันกัน พี่ไม้มั่นใจว่าถ้าน้องๆตั้งใจจริงนะครับ ทำได้อย่างแน่นอน เจอกับพี่ไม้ใหม่ในคลิปตัวต่อไปครับผม โย่
I can take you down for a ride. I take you around my life. Jaywalking, crosswalking, I know it, you know it, we make it. I can take you down for a ride. I take you around my life. Jaywalking, crosswalking, I know it, you know it, we make it.